อย่างอื่นเราก็ยังได้กินอีกหลายวันยังกินอีกยาวครับ ไม่ได้ออกไปไหนก็ ตู้เย็นหลังบ้านเรามีพร้อม บ้านนี้ <coughs> ชอบกินส้มตำกันทุกวัน ชอบซื้อกินก็เลยปลูกซะเยอะเลยครับเนี่ยนี่ก็เริ่มออกดอกออกลูกแล้ว จะไม่สวยงดงามเท่าไหร่ เราปลูกแบบปลอดสารให้เฉพาะ ปุ๋ยขี้หมูแล้วก็น้ำหมักครับน้ำหมัก กันเลย ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับช่อง Esan Thailand ครับหลังจาก รดน้ำ พืชผักต้นไม้เช้าๆเสร็จแล้วก็มีกิจวัตรที่ต้องทำเป็นประจำก็ใส่บาตรตอนเช้าครับเอาบรรยากาศมาให้ชมด้วยครับ พร้อมกับ อัปเดตมะเขือมาให้ชมกันครับ
ภูมิมหาจยันตุเทวาชระทรวิสมยคันทะพะพะนาคา เสสันตาสันติเกยมุนิรวจนัง สาธะโกเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรอายัมบาทันตาธัมมัสสวนกโรอายัมบาทันตา ธัมมัสสวนกโร อายัมบา ทัน ตา อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโสัมมา สัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง มิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณัง ชามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณัง ชามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ จันเตปุเรนติสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ภวะภิวาทนสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
แล้วก็พามาดูมะเขือครับ มะเขือตำส้มตำกำลังขึ้นแล้วครับอันนี้ปลูกทีหลัง เนี่ยครับรุ่นนี้ก็รุ่นนี้ก็จะปลูกทีหลังเขา เนี่ยรุ่นนี้เพิ่งปลูกครับเพิ่งปลูก นี่ครับเริ่มสวยเริ่มออกลูกแล้ว เริ่มใกล้จะได้กินแล้วไปดูที่ ต้นที่ปลูกก่อนหน้านี้ครับ อันนี้รุ่นหลังต้นนี้จะเป็นรุ่นพี่ครับเนี่ยจะได้กินก่อน นะครับ ต้นนี้จะได้กินก่อนลูกสวยๆอ้าวมีสุกแล้วด้วย อ่ามีสุกแล้วด้วยครับลูกไอ้ไม่สวยเท่าไหร่โอ้เป็นอะไรเนี่ยเป็นแผล อืมลูกนี้สงสัยไม่ได้กินแล้ว ไรเราก็รอลูกอื่นไป นะครับมีหลายลูกเละดู ต้นหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมีอีกต้นหนึ่งครับเดี๋ยวพามาดูนี่ต้นนี้ครับ ต้นนี้ปลูกก่อนเลยนี่ขึ้นกับ ผักกาดนี่ครับ นี่โอ้ลูกโตแล้ว ลูกอย่างใหญ่เลยนี่ครับนู่นดกดกอยู่ครับดกดกดก นี่ครับเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเดี๋ยวก็ได้กินแล้วชุดนี้นี่ครับ นี่ โอ้ดกดกอยู่ดกโอ้ข้างล่างนู่นนะครับเพียบเลยเนี่ย เนี่ยครับ เป็นพวงเลย เดี๋ยวก็ได้กินแล้วมะเขือ เราก็ทยอยกินไปเรื่อยๆต้นที่ปลูกที่หลังก็ค่อยกินที่หลัง อันนี้ผักบุ้งก็งามอยู่ครับผักบุ้งงามเลย มาอีกมุมหนึ่งครับนี่ก็มะเขือเทศเหมือนกัน บ้านนี้ <coughs> ชอบกินส้มตำกันทุกวัน ชอบซื้อกินก็เลยปลูกซะเยอะเลยครับเนี่ยนี่ก็เริ่มออกดอกออกลูกแล้ว นะครับเดี๋ยวมาดูมุมนี้ครับ เนี่ยมะเขือทั้งนั้นเลย มะเขือเริ่มออกติดลูก ติดผลแล้วครับอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เราปลูกแบบปลอดสารครับก็อย่างนี้แหละเนี่ยครับ ออกลูก จะไม่สวยงดงามเท่าไหร่ เราปลูกแบบปลอดสารให้เฉพาะ ปุ๋ยขี้หมูแล้วก็น้ำหมักครับน้ำหมัก นี่ครับมาดูมุมนี้ อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่มุมนี้อีกครับ นี่อันนี้ก็ติดลูกแล้ว นะครับ นี่กำลังติดลูกเยอะเยอะเลยนี่ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ นี่ครับฝั่งนี้ก็มะเขือธรรมดามะเขือเปราะ ก็เริ่มออกลูกออกผลให้กินแล้ว เนี่ยครับ เขือเทศนี่ก็เยอะเลย นี่ครับ กำลังติดลูกติดผลเยอะเลยครับ ทีนี้แหละ จะได้ไม่ต้องซื้อกินกันปลูกไว้เยอะเลยครับ อย่างอื่นเราก็ยังได้กินอีกหลายวันยัง กินอีกยาวครับ ไม่ได้ออกไปไหนก็ ตู้เย็นหลังบ้านเรามีพร้อม เดี๋ยวเรามาดูกันพัฒนาการ ในการขยายจุลินทรีย์ อี เอ็ม ครับเนี่ยครับ อ่าอันนี้ที่เห็นนี่ครับถุงนี้เป็นดินมอสครับจะเอามาเตรียมมาปลูก ผักสลัดครับเนี่ยผักกาดผักสลัดครับ เตรียมลงแปลงอันนี้ซื้อมาเตรียมไว้ก่อน อันนี้ครับสามขวดที่เห็นนี่ครับคือ ขยายจุลินทรีย์ อี เอ็ม ด้วยน้ำเปล่าครับไปดูนะครับ ผมจะเปิดอันนี้ผมปิดไว้ไม่แน่นเท่าไหร่ฟังเสียงนะครับ เนี่ยครับฟู่เลยขนาดปิดนิดเดียว ปิดนานเห็นไหมครับ น่ะนี่คือปิดไว้แค่หลวมๆนะครับ เนี่ยผ่านไปเจ็ดวันครับ เพราะกะ อันนี้ผ่านไปเจ็ดวัน ผมกะทิ้งไว้เป็นเดือนนะครับแล้วค่อยใช้ ไม่รีบไม่รีบ สี่ขวดนี้เป็นการขยายจุลินทรีย์ เอ็ม ด้วยน้ำซาวข้าวดูครับ จะเป็นชั้นๆเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้ที่เป็นน้ำเปล่าก็เป็นชั้นข้างล่างอยู่เหมือนกันครับนิดหน่อย แต่ว่าน้ำซาวข้าวน่าจะเห็นชัดเจนเลยครับ ผมจะเปิดให้ดูครับ อ่าครับนี่ปิดหลวมๆ เห็นไหมครับ พอเปิดปุ๊บ แก๊สมันจะทำงานมันจะวิ่งเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขึ้นถึงข้างบนเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมยุกยิกยุกยิกเหมือนมีอะไรเต็มไปหมดเลยครับ เห็นไหมครับ อ่าลองดูขวดนี้นะครับ สังเกตดูข้างล่างนะครับ นี่เป็นชั้นอยู่ตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ช่วงล่างเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่ครับปื๊ดเห็นไหมครับ วิ่งเลย อุ้ย เห็นไหมครับ ล้นเลย เปิดแรงไปนิดนึง จริงๆต้องค่อยๆเปิดทีละนิดครับ ถ้าเปิดแรงก็จะเนี่ย ก็จะหกอย่างเงี้ยครับ แก๊สเขาแรงมาก เห็นไหมครับ อ่าดูขวดนี้อีกทีนึงครับ แก้ตัวใหม่ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเปิด ดูการเปลี่ยนแปลง ผมจะเปิดให้เบาที่สุด เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เปิดได้นิดหน่อยแล้วก็ วิ่งถึงนี่เลยครับ ต้องรีบปิด รุนแรงมาก มาดูขวดที่พุ่งเมื่อกี้นะครับ ขวดนี้ ลองหมุนอีกทีนึง อ่า แก๊สเริ่มหมดแล้ว เห็นไหมครับ ขวดนี้ยังเปิดได้อีกนิดนึงครับ ค่อยๆเปิดทีละหน่อยครับ ไม่นั้นก็จะพุ่ง เห็นไหมครับ รุนแรงมาก ต้องเบาๆ จริงๆครับ ปิดไว้อย่าให้อย่าให้แน่นครับ ปิดหลวมๆไว้ ถ้าแน่นแล้วมันก็จะพุ่งอย่างเงี้ยครับ ดูขวดนี้ครับ ขวดสุดท้าย เนี่ยครับ เปิดให้เขาออกทีละหน่อยอย่างเงี้ยครับ แรงเห็นไหมครับ เริ่มวิ่งแล้ว เริ่มวิ่งแล้ว เห็นไหมครับ โอ้เยอะมากครับ เนี่ยครับพอจะเต็มแล้วก็ปิดไว้นิดนึงก่อนครับแล้วค่อยขยับใหม่อีกทีนึง พอให้ฟองมันยุบนิดนึงแล้วค่อยก็เปิดอีกทีนึง ถ้าเปิดทีเดียวปื๊ดก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ <laughs> รุนแรงมาก แสดงว่าของเขาดีจริงๆน้ำซาวข้าวนะครับ เนี่ยครับต้องเบาๆจริงๆเนี่ยครับต้องขยันเปิดทุกวันครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิดมาสองวันละ ลืม เลยเอามาอัปเดตให้ดูครับครบเจ็ดวันแล้วแต่ผมก็ทิ้งไว้เป็นเดือนอย่างว่าแหละครับไว้ใช้งานค่อยใช้งาน แล้วให้ดูกลิ่นเขาเป็นไงครับ โอ้กลิ่นหอมมากเลยครับ สุดยอด กลิ่นหอมครับอันนี้ซาวข้าวครับ ส่วนขวดนี้ขยายจากน้ำเปล่า อี เอ็ม ออก ก็หอมเหมือนกันครับ แต่หอมสู้ ขยายกับน้ำซาวข้าวไม่ได้ครับน้ำซาวข้าวจะหอมมากเลย ไอ้นี่ก็กลิ่นหอมแบบแข็งๆไอ้นั่นกลิ่นหอมแบบ นุ่มๆครับ ของเขาดีของเขาดีครับครับเมื่อเราเปิดแก๊สออกหมดแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติอย่างเงี้ยครับ อย่าลืมนะครับว่าค่อยๆเปิดแล้วแก๊สเขาจะเยอะมาก ถ้าลืมเปิดวันหนึ่งนี่ยิ่งยิ่งเยอะแบบเมื่อกี้ครับพุ่งเลย ต้องค่อยๆเปิดแล้วก็ปิดจะปิดให้แน่นมากครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมครับนี่ก็เหมือนกันครับเห็นไหมครับ อย่า ให้โดนแดดนะครับ เก็บไว้ในที่ร่ม ถ้าโดนแดดมีสิทธิ์ระเบิดเลยนะ <laughs> แก๊สรุนแรงมากครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันครับ ครบเจ็ดวันแล้ว